สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอสสเจ็กกะสิพา เอฟ ซี มาอัปเดต ข้าวโพด รุ่นสองในร่องยางนะครับเนาะ เป็นการปลูกข้าวโพดในร่องยางครับ รุ่นแรกก็ได้เฮ็ดคลิปไปก่อนพุ่นกันนะครับพุ่นนะครับ ผู้ครับทั้งกระท่อมน้อยผู้ครับ ทั้งนั้นเนาะรุ่นแรกก็สิได้ขายแล้ว แก่แล้วครับกำลังแก่อีกจังหน่อยจะได้ขาย ส่วนทั้งนี้ก็เป็นรุ่นสอง ที่ปลูกในร่องยางนะครับเนาะ เป็นการบ่ได้ปล่อยพื้นที่ว่าง ให้เสียประโยชน์ไปนะครับเนาะเป็นการเก็บผลผลิต ในพื้นที่ว่างในร่องยางนี่ครับ คนปลูกไปพอครับนั่งเศร้าเมื่อยอยู่ ก็ พามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับเกษตรกร มือใหม่เกษตรกรรุ่นใหม่ ที่กำลังปลูกยางหรือว่าคิดจะปลูกยาง ก็เป็นแนวทางที่ว่า ร่องยางของเฮานี่ สามารถ ปลูกพืชหมุนเวียนได้หลายอย่างนะครับเนาะก่อนที่ต้นยางสิใหญ่ เฮาก็สามารถปลูกพืชหมุนเวียนเก็บผลผลิตไปก่อนนะครับ กว่าจะฮอดหกเจ็ดปี มันหึงนะครับเนาะ แต่ต้นยางเขายังบ่ใหญ่ก่อนที่จะฮอดสามปีแรกนี่กาเขาสามารถปลูกพืชต่างๆได้ อย่างเช่น ข้าวโพด ถั่วดิน ถั่วฝักยาว หรือว่าบางคนก็อาจจะปลูกมันสำปะหลังก็ได้นะครับเนาะ ปลูกกลางๆมันสำปะหลัง ก็ปลูกได้เป็นอาชีพเสริมไปทางภาคนะครับเนาะ พอพ่อมักซีรีเฮารุ่นนี้ได้จังมือแล้ว ครับสำหรับ อันรุ่นที่สองผมกับอายุของมันก็เดือนเดือนหนึ่งพอดีนะครับเนาะ ครับ เดือนหนึ่งพอดีนี่ก็ เพียงหัวเข่าแล้วครับ เพียงหัวเข่ากลางขาแล้วงามเลยได้ครับ แต่ก่อนรุ่นแรกเขาสิขายอีก อีกประมาณสิบห้ามื้อครับ พอว่ารุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของผมนะอีกสิบห้ามื้อ สิขายแล้วนะครับเนาะ กะผู้ใดอยากได้กะ อยู่ละแวกใกล้ๆอำเภอธาตุพนมของเฮานี่ครับ ติดต่อกันเข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ หรือว่า เอฟ ซี ใกล้ๆบ้านโศกแมวเฮานี่เนาะครับเนาะโศกแมวดอนสวรรค์อุเมา อยากได้ลำมักสลี ก็มาเอาครับมือเฮามา ฮักมักสลีขายนะครับเนาะทางด้านนั้น ก็ทางด้านนี้ผมก็ได้เดือนหนึ่งแล้ว มาข้าวโพดนี่ รุ่นนี้ ยังบ่แม่นรุ่นที่ ต้องการวันใดครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นขายไปพังๆ ความหมายคือว่า ยังบ่แม่นปลูกใส่ช่วงบุญห่อเข่าประดับดินเนาะครับเนาะช่วงเขาพรรษานะ บ้านผมเอิ้นบุญห่อเข่านะครับ หรือว่า เพราะว่าช่วงนั้นต้องรออีกสิบห้ามื้อเราต้องนับมื้อใส่นะครับเนาะช่วงนั้นสิขายใส่บุญห่อข้าวมันขายดีนะ อีกสิบห้ามื้อสิปลูกอีกรุ่นที่สาม รุ่นที่สามนี่สิขายใส่ บุญห่อข้าวหรือบุญห่อข้าวประดับดินนะครับนั่นแหละครับ นะครับภาพเบิ่งความ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเนาะสำหรับเกษตรสวนยางเฮา อย่าปล่อยให้พื้นที่ว่าง มันสามารถเก็บผลผลิตไปพังๆก่อนได้อีกสาม สอง สามปีครับจนกว่ายางเฮาสิฮอดปีที่สามสิเข้าปีที่สี่ ปีที่สามเฮาอาจจะจะบ่ปลูกเต็มที่จังซี่นะครับเนาะ เฮาจะปลูกเฉพาะร่องกลางนะครับ สี่แถวนะครับ ตอนนี้เฮาปลูกอยู่แปดแถวนะครับเนาะ เวลาปีที่สามหรือปีที่สี่เขาอาจจะขยับเข้ามาปลูกทางกลางๆเอาจากสามแถวสี่แถวนี่ก็พอครับ การทำการเกษตรในร่องยางก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะครับ เอาละครับผมสำหรับ เอฟ ซี อยากรู้จักเรื่อง การปลูกยางการดูแลยางต่างๆ การกรีดการทำแผ่น การใส่ปุ๋ยการแต่งกิ่ง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเด้อ ผมก็สิตอบให้ว่าเฮ็ดจังใดทำจังใด สำหรับคลิปรีวิวหมักสลีในร่องยางมื้อนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ